ตรงนี้ดูบัวเขียวครับ เดี๋ยวไปฟังบัวเขียวกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวตรงนี้ก็ดูรูปร่างเนื้อตัวต่างๆ นานาแล้วครับ วันนี้เจอกับโอ้โหนะครับต้องบอกว่าเจอกับต้องมาถามว่าถามว่าเป็นเจ้าภาพกับบ๊อบบ๊อบบันไดนะครับ เพราะว่าต่อยที่นี่ต่อยที่นี่ประจำเหมือนกันนะครับ ต่อยที่นี่ประจำเหมือนกัน
เป็นลอนเป็นลอน กี่เดือนนะผ่านไปเดือนนั้นก็
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งนะ
ครับ
กินก่อนกลืนก่อน เกลือให้เรียบร้อยก่อน เดี๋ยวสำลัก
หนึ่งสอง
อ้าวแนะนำตัวพี่หน่อยครับ
สวัสดีครับ ผมบัวเขียวปวินครับผม
กลับมาอีกครั้งหนึ่งแม่ฟอร์มสด
ครับผม ครับ
ตั้งแต่ได้แชมป์มาแล้วก็มาชกก็วันนั้นก็ชนะไป
ใช่ครับ
พลิกด้วยนี่
พลิกครับผม
วันนี้พี่วันนั้นพี่กัดเท่าไหร่
พิกัดร้อยสามสิบหกครับผมพี่ว่าต่อให้ปอนด์หนึ่ง
อ่า วันนี้ก็ร้อย
สามห้า
สามห้าแต่พิกัดนอกร้อยสามหกเราเป็นแชมป์อะไรอยู่บ้างตอนนี้
ครับผม เป็นแชมป์มวยรอบสบันอย่างเดียว
อย่างอย่างเดียวใช่ไหม
ครับ
แม่วันนี้เจอกล้องวันนี้รุ่นพี่เลย
ครับ
เขาเราต้องหนักใจอะไรเขาไหมเขายังไง
ก็พี่เขามีแข้งซ้ายที่เร็วแล้วหนักครับผม
อ่า เรานี่ครบ
เราครบเครื่องครับ
เดินเหมือนเดิม
ครับเหมือนเดิมครับ
เก่งมันใส่ทองก็ยังมาเชียร์เหมือนเดิม
ไม่ใช่เหมือนเดิมครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนอะ
ปอปอินครับผม
ปอปอินที่อีสานใช่ไหม
ไม่ครับที่พระรามสองครับ
อ๋อตลาดทองโทษทีอ๋อเราอ่ากี่วันได้
ก็ประพักไปประมาณอาทิตย์หนึ่งครับ ก็ซ้อมยาวเลยครับ
ซ้อมเลยใช่ไหมเราเรามวยสไตล์ไหน
ก็ครบเครื่องครับบู๊ได้เดินได้ถอยได้ครับ
ครบเครื่อง เดินได้หมด ครบทุกอย่างอะนะ
ครับผม
อายุเท่าไหร่ปีนี้
ยี่สิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
หกสิบเจ็ดครับผม
สูง
ร้อยเจ็ดสิบหกหกสิบเจ็ดครับ
ฟอร์มหลังสามไฟต์จำได้หมดไหม
ก็ชนะเพชรกาฟิลแล้วก็ชนะเด็ดฝั่งโขงชนะเพชรพังงานครับผม
ล่าสุดแม่ชนะรุ่นพี่นี่ก็สวยสดงดงามฟอร์มก็ยังดีต่อเนื่อง
ครับผม ครับ ใช่ครับ
อ่ะฝากแฟนคลับหน่อยวันนี้ติดตามคู่เอกด้วย
วันนี้ก็ช่วยเชียร์บัวเขียวด้วยครับบัวเขียวไทยไม่เต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ
เราได้สูงนะวันนี้นะ
ครับ
หันหลังนิดหันหลังนิดให้ให้ทางบ้านก็ดูนี่ครับนี่ลดไปเท่าไหร่เมื่อเช้า จุดสี่ลดไปสบายสบายๆโอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมสวัสดีครับนี่ครับวันนี้เพิ่งสัมภาษณ์เมื่อวานอันนี้
ครับ ใช่ไหม
เพิ่งสัมภาษณ์กล้องไปเมื่อวานเองสัมภาษณ์อีกแล้วอ้าวแนะนำตัวครับผม
เออ เจอเจอสองอาทิตย์ละ
สวัสดีครับผมก้องธรณีสอสมัยครับผม
ซ้อมอยู่ไหนตรงนี้
ลำปางครับผม
ที่เดิมนะกับหมวดดำนะกี่วันรอบนี้
ครับ ครับ ก็สองอาทิตย์ครับ
ชกเพิ่งเสร็จก็ก็แสดงว่าพักสักสามวันเข้าค่ายต่อเลย
ครับ
วันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสามห้าครับ
เจอใครวันนี้
เจอบัวเขียวครับ
อ่าเมื่อเช้ามาเกินเลย
เป็นจุดสองเอ้ยจุดสามครับ
อ่าวันนี้บัวเขียวก็ประเภทเดินอยู่แล้ว เรานี่ฝีมือ
ครับผม
ครบนะเพิ่งได้เชมป์มาฉลองยัง
ก็รอไฟนี้ครับ
รอไฟนี้นะ น้ำหนักปล่อยๆของเจ้ากล้องเท่าไหร่
ครับผม หกสิบสี่ขึ้นครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
อ่ะผลงานมาสักสองไฟต์ได้เป็นไงบ้าง
ก็จำได้ล่าสุดก็ชนะน็อกครับ
นี่จำได้แล้วนะไอ้ที่แพ้บอกว่า
เดียวนะกล้องนะ
ไม่อยากจำเอาเป็นคนจังหวัดเอา
ครับอีสาน อีสาน
เอาเป็นคนจังหวัด
ครับเพชรบูรณ์ครับผม
อ่ะฝากเลยฝากเลยวันนี้ช่องสามติดตามครับ
ก็วันนี้ติดตามด้วยนะครับ ก็ธนีครับผมทำเต็มที่แน่นอนครับ
โอเค นี่ผ่านเรียบร้อยแล้วนะโอเค
ครับผม
ขอบคุณมากน้องชายสวัสดีครับอาจารย์ขอบคุณครับผม
โทษทีนะครับกล้องกล้องธนีรถรถเท่าไหร่นะครับวันนี้
จุดสองจุดสาม
จุดสองจุดสามนะโอเคขอบคุณมากครับ
กล้องชัดไหมนี่ครับไทยครับ
ลดวันจุดสองจุดสามนะครับเฮ้ยนี่เขามากับแชมป์ประเทศไทยนะอ่าเดี๋ยวรอดูกันครับ บัวเขียวก็น่าจะอยู่ด้านใน。